KUBOTA นะครับ DC หกสิบ ครับ
พูดนะ ก็ล้อมดอกแกนี่มันกิโล
ครับสวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องลูกอีสานบ้านๆ Channel ครับคลิปนี้นะครับ ผมกับพาทุกท่านนะครับ มาเบิ่งนะครับมือใหม่นะครับขับรถเกี่ยวข้าวนะครับ KUBOTA นะครับ DC หกสิบ นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งครับมุมมือใหม่นะครับ ก็รถคันนี้เพิ่งได้มือสองมานะครับก็ นี่ครับมาลองลงหน้าเจ้าของเลยนะครับ มือใหม่นะครับนี่อันนี้ไอ้ผมเองนะครับกำลังขับอยู่นะครับ กล้องอาจจะสั้นๆเนี่ยนะครับพี่น้องขออภัยด้วยครับเด้อ มื้อนี้พาทุกท่านนะครับ มาเบิ่ง รถเกี่ยวข้าวครับ มือใหม่หัดขับนะครับผม DC หกสิบ นะครับ การตั้งลำค่อนข้างจะยากนะครับ เพราะว่าเป็นมือใหม่อยู่นะครับ เอาเดี๋ยวเบิ่งกันยาวๆครับอันนี้ก็เป็นหน้าโคกนะครับ เข่าบ่สูงนะครับผม ก็มาเทียบหน้าเจ้าของก่อนเนอกก่อนออกงานนะครับ ครับ KUBOTA นะครับ DC หกสิบ นะครับใช้งานดีนะครับผม มือใหม่นะครับ ครับมาเก็บมุมนี้นะครับ ตรงนี้นะครับค่อนข้างจะถอย ถอยเข่าลำบากครับ เพราะว่าตรงข้าง ขั้นหน้านี่ครับลมนะครับ ย่านรถติดนะครับ ก็เลยต้องถอย ขยับเข้าไปข้างในนะครับก็เหยียบเข่านะครับ แต่เข่าเจ้าของนะครับบ่เป็นหยังเนาะพี่น้องเนาะเข่าเจ้าของเองนะครับ ก็ซ่อมของเจ้าของก่อนเนาะ ยังจะออกงานนะครับก่อนออกงานนะครับ ครับก็หน้าแปดไร่นะครับก็เกี่ยวใกล้จะแล้วแล้วเนาะ ครับกับภาพบรรยากาศนะครับ ตอนนี้ก็ ลูกๆหลานๆนะครับ มาน้ำกันนะครับ เกี่ยวเขาเจ้าของเองนะครับ ผม ก็เอารถ อ่า KUBOTA DC-60 นะครับ มาเกี่ยวนะครับ อ่ามาเพิ่งซื้อมาก็เลยเอามาทดลองนะครับ เกี่ยวของเจ้าของนะครับก่อนก่อนออกงานนะครับ ผม ก็ ถือว่าใส่ดีนะครับ แต่ว่าคนขับก็ยังมือใหม่อยู่เนาะ ครับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะลาทุกท่านไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะมาอัปเดตให้เบิ่งนะครับ หลังจากที่ฮัดแล้วที่ลองแล้วนะครับลองเกี่ยวเบิ่งแล้ว ก็จะมาอัปเดตนะครับ ไปทดลองงานจริงนะครับ ให้ทุกท่านได้เบิ่งนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมก็จะลาทุกท่านไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ